หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านที่น่ารักทุกคนหนุ่มสาวหน้ามนคนรัก opbr Thailand กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกลับมาเล่นในส่วนของเรลี่ล่างโล่ดำนะเพื่อนๆอยากดูกันอยู่หรือเปล่านะเป็น ID หลักของผมเองนะซึ่งแน่นอนครับผมมาพร้อมกับเหรียญโอเด้งนะครับผมคือผมไม่มีออฟยัดนะซึ่งแน่นอนคอนเซปต์ของคลิปนี้นะผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนว่าผมจะเล่นเป็นแนวสายหมัดนะครับผมก็คือผมจะทำ damage ผมได้ไอเดียมาที่ว่าทำไม passive มันดูไม่ใช่สายโล่เลยนะมันแค่มี shield นะป้องกันแล้วก็มี skill dodge นะแล้วก็เนี่ยลด damage นิดหน่อยนะครับผม ทำไมวะทำไมตัวละครสีดำมันเป็นทรงนี้ตลอดเลยนะก็คือเล่นมันไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่ดังนั้นผมมีความรู้สึกว่าว่ะถ้าอย่างนั้นผมลองมาปรับเป็นสายหมัดเลยดีกว่านะครับแล้วคุณลองคิดภาพดูนะสายหมัดแต่เติมเกจธงได้สายหมัดที่มีความถึกแบบสายโล่เฮ้ยมันน่าสนใจนะตัวละครนี้จริงๆเรามองข้ามไม่ได้แต่ยอมรับว่าเล่นยากนะครับผมเล่นยากในยุคโรเจอร์จริงๆมันไม่ใช่แค่ตัวนี้เล่นยากนะตัวละครสายหมัดหลายๆตัวก็เล่นยากถูกไหมครับดังนั้นผมจะยังไม่ด้อยค่าเลลี่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ผมจะลองเล่นเป็นแนวสายหมัดดูนะครับผมเติมเกรดได้นิดหน่อยแต่เน้นบวกเน้นเขาเรียกว่าทำ damage ละกันนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่านะเดี๋ยวให้ดูเหรียญอีกหนึ่งทีดีกว่านะครับผมเหรียญก็จะใช้เป็นเซตนี่นะครับผมนะโอเด้งนี่นะผมไม่มีออฟยัดนะต้องขออภัยจริงๆนะครับผมก็เลยเอาออฟที่มียัดที่เห็นนะครับผมนี่ได้ความเสียหายลดลงนะครับผมแล้วก็ย่น cooldown ธงศัตรูนะก็เวลาโรเจอร์ดึงธงมันก็กลายเป็นธงศัตรูเลยแหละอะไรเงี้ยก็จะย่น cooldown มากขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูแบบตึงๆดูว่ามันไหวหรือเปล่านะครับถ้าลองเล่นสายหมัด ไหวเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวละครนี้น่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูค่า sup กันเลยครับโอเคค่า sup นี่ผมใส่เป็นแนวสายโล่นะครับผมก็คือใส่เป็นโซออนแกนไลน์นะก็จะได้ทรงนี้นะครับผม sup ได้154เล่นคู่กับกัปตันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะถ้าเกิดคุณยังอยากได้โรเจอร์นะครับผมไม่มีเพชรเปิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณทักไปหาเฟซวัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับผมเขารับเติมเกมอยู่ราคาถูกนะครับผมถูกกว่าในเกมจริง 20-40% นะครับอย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะโอเคคลิปนี้จะเล่นให้ตึงที่สุดเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ครับไปชม gameplay กันเลยฮะ
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
เอาละครับเดี๋ยวมาเล่นเลลี่กันบ้างครับผมนะคือต้องบอกว่าผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมก็คือเลลี่ในวันที่มันเข้ามาวันแรกนะครับผมทำไปแล้วนะแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวลองมาเล่นแบบตึงๆให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไร มาดิห้ามข้ามเส้นมานะกัปตันไม่ไงอุ้ยแม่มันข้ามเส้นมาง่ายเกินนะ <laughs> ไปเอาธงไม่ออกไปจากธงฉันนะนี่เราจะพยายามเล่นเป็นสายหมัดนะครับผมโอเคสวยครับเอสยามาโตะขอบคุณทำมินไปทีนึงอ้าวมันจะเด้งกลับมาทำไมอ่ะมันจะชิ่งเพื่อนะดอทมินอีกหนึ่งทีนี่ครับผมโอ้โหพลิ้วจัดนะเนี่ยครับผมตาเดี๋ยวจะเล่นตึงๆเลยนะผมเอาดอทแม่นๆฟันไปทีนึงครับแต่สู้ยากจังเลยนะกัปตันคือเจอตัวอื่นเอาไหวนะนี่เห็นไหมดอกละพันนะครับผมเมื่อกี้ตีเข้าอยู่นะตีกัปตันเข้าอยู่นะครับผมโอเคเราดึงธงก่อนก็คือผมจะเล่นเป็นกึ่งหมัดเติมเกรดได้นะถือว่าใช้ได้อยู่ มาเลยนี่ห้ามข้ามเส้นมันนะเว้ยแล้วก็ฟันไปเลย 20,000 แยกโต้อย่างแรงนะผมมันเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดไง skill นี้แรงนะครับผมแรงแต่ว่าฆ่ากัปตันไม่ได้ประเด็น <laughs> โอเคเราเติมเกรดก่อนนะ เติมเกรดก่อนใจเย็นมาดิโอเค นะเดี๋ยวเรากันก่อนนะครับก็อย่างที่บอกนะว่าเจอโรเจอร์มันสู้ยากนะครับตัวนี้ฆ่าตัวอื่นผมพอไหวนะจะเจอโรเจอร์ ยอมรับว่าสู้ยากจริงๆเห็นไหมห้ามข้ามเส้นมานะอย่าข้ามเส้นมาเฮ้อใครข้ามนี่ไงโดนไปก่อนนะหลบทมินฟันไปเลยโอ้โหชิวหายแล้วนะถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ชิวหายก็ต้องถอยอะรออะไรอะพี่ดอทมินไปไม่ได้นะผมติดสถานะเลยนะเมื่อกี้ไม่มีชิวไม่มีชิวสวยโอเคดอทมินนะผมเอาได้ชิวกลับมานะ เอาละเดี๋ยวเราดึงเลยโอเค ดึงเลยพี่ลูกพี่ ลูกพี่ไม่ดึงโอเค ลูกพี่จะไปกันตรงนั้นนะลูกพี่มึงเป็นสายโล่ไง <laughs> ลูกพี่มาช่วยผมก่อนนะโอเคเติมเกรดก่อนแล้วนี่เป็นสายหมัดที่เติมเกรดผมจะจินตนาการนะ ว่า เกมนี้ผมเล่นเป็นสายหมัดนะ <laughs> ไม่ไงอุ้ยมันหลบได้แม่ง ขนาดผมหลบหลังหินแล้วนะเมื่อกี้มันช้ำจริงนะครับผมนี่มันลด damage นะมันลด damage โอเค อะไรเหรอฮะดอทมินอ้าวเวละชั้นโอ้โหมันวิ่งมันวิ่งมันฟูมันวิ่ง max เลยมันวิ่ง max ดอทมินอีกทีนี่โดนอยู่นะแม่เมื่อกี้เข้าไปรับ damage พอดีโอเคลงมาเดี๋ยวเขาจะ skill นะครับผมต้องระวัง โอ้โหชิวผมหายแล้วโอ้โหติดสถานะนะครับผมติดมึนนั่นเองนะ ไว้ชีวิตฉันเถอะไว้ชีวิตฉันเถอะ ไอ้ไงจงข้ามเส้นอย่าข้ามเส้นมา ฟันไปทีนึงไม่20,000นะครับผมแรงอยู่นะแต่เขาเด้งเลือดไงประเด็น ฟันไปทีนึงโอเคหนีเลยนะครับผมเรากันไม่ได้นะหนีแชงก็ตายได้นะครับผมคือตัวเราเนี่ยจริงๆมันดีนะมันมีไม่ส่งกันตรงกันตายด้วยนะแต่ว่าสู้กับตันยากไปหน่อยโอเคแชงสวัสดีครับดอทมินออกมาไม่ได้นะตอนนี้แพ้5ธงเลยนะโอเคอุ้ยแต่ว่าแต้มเยอะอยู่นะ 6,000 นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปพบกับตาที่2กันเลยครับ มหาเทพดอเพชรจุติแล้วนะครับผมมองหายดีดอเพชรราคาถูกหลัก10 บาทก็มีนะครับผมทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol ได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยคุณจะได้รับโค้ดลดราคาพิเศษไปเลยนะครับผมราคาพิเศษกว่าใครเพื่อนขอแค่เป็น FC ช่องผมนะครับผมก็อย่าลืมนะไปทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมเดี๋ยวมาเล่นตาที่2กันนะบอกเลยว่าเล่นยากอยู่นะแต่ว่าก็จะเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะผมเอาแบบโชว์ตึงไปเลยดอทมินผมกลับมาแล้วนะ มาเอ้ยมาลี่ไม่มีโรเจอร์นะครับตอนนี้แต่มีอยู่นะแต่ว่าเขาไม่ได้เอาลงมานะ สวัสดีครับนี่เกลือโอ้โหชิวหายเลยนี่เกลือเวนเลยฟันไปทีนี่โอ้โหโดนเขาเต๋อแล้วครับผมโดนเขาเต๋อไปทีอะไรหรอทำไมฮะ อย่าข้ามเส้นมานะเดี๋ยวใช้ skill นะครับไม่ไงไม่ให้ข้ามเส้นเลยน้องอยู่ไหนอะฟันไปทีนึงโดนหูยแรงอยู่นะโซโลโอเคเดี๋ยวเราไปเติมเกจตรงนั้นก่อนนะเราเป็นสายหมัดที่แบบเติมเกจได้นิดหน่อยนะครับผมอย่าลืมนะคอนเซปต์คลิปนี้เป็นนิกะไปแล้วนะ ลงมาคุยกันข้างล่างโอเคโอ้โหไม่ได้วะ คือ skill หนึ่งเลลี่เนี่ยโดนยากนะครับผมต้องใช้ดีๆแม่นๆหน่อยนะ โอเคฟันไปทีนึงเจอใครนิกะเหรอได้นิกะถ้าเรามี skill 2เราพอสู้ได้นะครับผมเดี๋ยวคุณลองดูเราพอจะฆ่าเขาได้อยู่นะแต่ว่าตีปกติน่าจะลำบาก <laughs> โอ้โห โดนเลยนะครับผมนี่เราโดนตัดเลือดด้วยนะอย่าข้ามเส้นมาไม่โอ้ไม่โดนนะครับผมมันหลบแม่ skill มันหลบกันดอทมินออกมาแม่ไม่ได้นะครับผม โอเคเรา1-1กับนิกะแล้วนะสวัสดีครับนิกะสวัสดีครับเดลี่ไม่มี knockback ผมเสียดายนะครับผมดอทมินอ้าวเรียกได้เลยนะครับผมได้ชิวกลับมา มาเลยลุกมาไอ้ลูกศิษย์ฮะแกเป็นผมขาวแล้วดอทมินเรียบแล้วอ้าว <laughs> มีตัว warp มาพอดีนะสวัสดีครับดอทมินนี่ไง2-1ได้อยู่เห็นไหมฮะสายหมัดดีๆนี่เองเลยนะถ้าดอทแม่นๆหน่อยดอทมินเอาไม่ได้แล้วครับผมไปไหนฟันหน้าไปเลยนี่อย่าข้ามเส้นอย่าล้ำเส้นนะน้องดอทมินเอาไม่ทมินแล้วนะ ฟันไปเลยบิ๊กมัมไม่ต้องบิ๊กมัมไม่ต้องบิ๊กมัมไม่ต้องโอ้โหบิ๊กมัมจะมาช่วยทำหอกอะไร <laughs> บิ๊กมัมไม่ต้องนะ ติดจอเลยนะบิ๊กมัมมาเกมเปลี่ยนเลยชั้นโอเคมันฆ่าให้นะครับผมแต่บิ๊กมัมไม่ต้องมาช่วยก็ได้นะโอเคเดี๋ยวเรารอติดบูทนิดนึงนะ โอ้โหเกมนี้เหมือนจะเสียเปรียบเยอะเลยครับ โอเคดึงเลยดึงเลยนี่กาดึงดึงดอทมินอีกหนึ่งดีนะผมเห็นตั้งแต่ไก่โหไอ้นี่อย่าข้ามเส้นมาฟันไปเลย14,000ดึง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 ให้ดึงให้ดึง เรียบร้อยครับผมดึงเองนักเลงพอ เกือบหลับแต่กลับมาไม่ได้นะครับผมคลิปนี้ฟันไปดิโอ้โหโซโลอย่างนั้นเหรอตายเลยโอ้โหแต่ว่า สายวิ่งก็เถื่อนนะครับผมนี่โรเจอร์โดนหนักอยู่ดอทมินเอาไม่ได้แม่งทมินพลาดไปหน่อยโอ้โหชิวหายแต่ได้อยู่ เอาหูโดน knockback นะตานี้เสียดายครับผมคือมันเสียธงบ้านไงตานี้โอเคดึงให้ทันดึงให้ทันดอทมินอีกหนึ่งทีอะไรเหรอทำไมอู้ติดมึนนะเรียบร้อยเลยฉันตายเลยนะโอ้โห แม่เล่นยากไปนิดนึงนะผมแต่ไม่เป็นไรฮะโอ้ตอนนี้โดน 5-0 อีกแล้วเนี่ยจะมีไหมแบบว่า gameplay ผมแพ้ทุกตาอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> น่าจะเป็น gameplay นี่แหละโอเคขอบคุณนะก็เดี๋ยวไปพบกับตาสุดท้ายกันเลยครับ
I am very very crazy very 永遠に止まらない世界のすべてこの呼吸の中。
เอาละครับเดี๋ยวมาตาสุดท้ายกันแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะลงคลิปบ่อยมากนะครับผมแล้วก็ทุกคลิปนั้นนะครับผมคนดูขอมาก็จัดให้นะครับโอเคถ้าติดค้างตัวละครอะไรเดี๋ยวผมไล่ทำให้นะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้มาอยู่ที่เรรี่ก่อนนะครับผมมาเขาเรียกว่าเป็นสายโล่นะครับผมที่เป็นกึ่งหมัดนั่นเองนะแล้วก็ใช้เหรียญก็เป็นออฟหมัดเลยนะครับผมโอเคมาดิโรเจอร์วันนี้ไม่โดนไปก่อนนะอุ้ยแม่นอยู่นะตอนนี้ดอทแมนมาดิดอทมินรอบ2โอ้โหมันไม่ knockback ไอ้นี่มันอมตะนะครับเมื่อกี้โอ้โหนิดเดียวนะครับผมนี่เขายังทำ damage ผมไม่ได้เลยนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตีเลยดอทมินอีกหนึ่งทีโอ้โหเฟี้ยวจัดนะดึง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 กระดึงเรียบร้อยเอาละฮะตอนนี้เติมเกตก่อนนะครับผมเฮ้ยผมว่ามันเล่นได้นะแต่ว่าคือต้องเข้าใจนะว่ามันกันธงโรเจอร์ไม่ได้นี่คือปัญหานะครับผมแต่ว่าถ้ามันสู้กับตัวที่ไม่ใช่โรเจอร์เนี่ยผมว่าเลดี้เล่นได้นะ ผมว่าเล่นได้นะครับผมอันนี้ผมไม่โจกนะไม่ให้ข้ามเส้นมาโอ้โหโดนบาจารังไปก่อนนะฟันไปดีหนึ่งไอ้ตัวไอ้ skill ข้ามเส้นเนี่ย มันกันพวก skill warp ได้นะครับผมเขาศัตรูก็จะ warp เข้ามาไม่ได้นะโอเคเนี่ยครับผมเดี๋ยวเราจะ dodge เอา shield อีกนิดนึงนะ โอเค dodge ออกมาไม่ติดนะครับผมจังหวะชุลมุนนี่ dodge ง่ายอยู่นะ โอเคเราต้องได้ธงกลางสวัสดีครับโซโลทำอะไรนี่ตีเลยแล้วก็ dodge จะมีไม่โดนแล้ว <laughs> กระเด็นออกมา shield ผมได้อยู่นะเห็นไหมคือมันมี shield นะมันทำให้ตัวละครถึกนะครับผมนะผมจะตายยากมานี่ขนาดเวฟ80นะ dodge จะมีเอา shield กลับมานะครับผม มันดึงธงบ้านแน่เลยเล็งดีๆเล็งดีๆแล้วก็ฟันไปเลยดาบ EI เข้ามาแล้วก็อย่าข้ามเส้นโอ้โหมันไม่ได้นะครับผมเนี่ยคือปัญหาเลยนะ โอเคตีเขามีลด damage ไงปัญหานะครับผมที่เราไม่สามารถฆ่าเขาได้ตอนดึงธงนะ แหมเลนี่มี knockback ก็จบแล้ว โดนเลยนะ โอเคดึงให้เสร็จดึงให้เสร็จ ตอนนี้เหมือนธงเราจะเสียเปรียบนะครับโอเคกี่ดอพลาดไปแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอย่าให้มันปาดเรานะปาดเราเราแตกได้นะครับผมโอเคติดมึนนะไม่ได้ว่ะ ตอนนี้คือเราไม่มีชิวไงเราก็จะฆ่าเขายากนิดนึงนะโอเคฟันไปทีนึงไม่ตายนะครับผมไม่ตายสักทีว่าเป็นไรมากกว่าโอเคนิกามาแล้ว มันปาจลังเรียบร้อยครับผมได้ชิวอะ อ้าวแม่ล้มไปก่อนนะครับดึงเลยดึงเลย ดอทมีนี่หนึ่งทีเรียบร้อยครับผมนิกาแตกครับ <laughs> อย่างนี้ได้อยู่อะดึงเลยนะครับนี่คือผมแบบว่าดอทมินสุดๆแล้วนะแต่ว่ายอมรับว่ารูปเกมนี่คือผมสู้เขายากนะครับผมโอเคตายไปเนี่ยไม่ตายนะครับเนี่ยดูดิมีชิลก็จริงนะแต่ว่ามันตีโรเจอร์เบาไปหน่อยนะครับ มันต้องมีแบบ skill ไม่สดลด damage อะไรเงี้ย นะ แต่มีเปอร์เซ็นต์เลือดก็โอเคคือมันกึ่งหมัดอะผมพูดจริงแต่ว่ายุคนี้มันยุคโรเจอร์ไงโอเคเฮ้ยจะแพ้3ตาเลยเหรอโอ้โหไม่เอานะวัยรุ่นโอ้โหแพ้นะครับผมโรเจอร์เราดึงไม่ทันนะเรียบร้อยครับผมแพ้ไปเลยนะโอเคก็หวังว่าคุณจะชอบ step การเล่นของผมนะคลิปนี้ก็รูปเกมแพ้ไม่เป็นไรนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ